แกง
สวัสดีค่ะ ช่องยายษรยายกรนะคะ วันนี้จะแกงปูนาใส่
บ่ได้ถ่ายเอา มันเป็นอย่างเอาโอเค
<laughs> วันนี้แกงปูนาใส่ผัก
อันนี้น้องสาวนะคะช่องยายษรยายกรเด้อพี่น้องยายกลับมาอยู่บ้านน้องสาวเด้อนี่ นี่อันนี้
เนี่ยเนี่ยผักผัก
ยายใส่ผักอย่างหลายอย่างนะคะกวางตุ้งแล้วก็ กวางตุ้งแล้วก็ยอดฟักทองนะคะแล้วก็มีอะไรอีกนะ
ดูร้านก็อยู่นี่ดู
นี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องตกเดี๋ยวน้องตก
ผักชีลาวแล้วผักผักอีออมหรือผักขะแยงนั่นแหละ
นั่น
เด้อพี่น้อง นี่เด้อโอเคหยุด โอ้ใส่เครื่องปรุงก่อน เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
โอ้ยหอมขนาดเลยยาสมอนเอ้ยเดือดพับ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 เลย
เตรียมเครื่องปรุงก่อน เขย่านิดหนึ่ง
พี่เสือจะได้มากินไหมนี่
เปิ่นบ่มาเนาะเปิ่นเฮ็ดรถบ่แล้ว อ่ะในคลิปนี้ไม่ต้องพูดถึงเขาแล้วนะของคุณ
อืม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 หัวของฉัน
เออของเธอพูดได้โอเคนะคะ
มียอดบวบ เอ๊ะยอดบวบนะ
ยายจะตักใส่นี่นะคะ
ยอดพักท้องมายอดบวบนะคนนะ
อันนี้ ของอร่อยนะคะนี่เนี่ยของอร่อยหนึ่งช้อนนะคะ พอแล้วก็น้ำปลานะคะนี่ ใส่ตามใจชอบอันนี้ไม่กะประมาณช้อน
พอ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 
ช้อนหนึ่งนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ
มาถือให้ น้ำปลาร้า
อ่ะถือให้หน่อยนะคะน้ำปลาร้าต้องใส่ทัพพีตวงนะคะนี่ โอเคเห็นละ ใส่แค่นี้หนึ่งช้อนโต๊ะ
พอเอ้ย
ถ้า
ซับโต๊ะอะไรซับปีหนึ่ง
ไม่อันนี้ทัพพีแบนๆช้อนโต๊ะนะคะ ถ้ามันใส่ช้อนมัน หนึ่งช้อนพอดีเลยยายหน้าสดนะ หน้าสดทุกวันเลยช่วงนี้มาอยู่บ้านหน้าสดทุกวันเลยนะคะ
เอา แม่แม่ครัวเนาะเป็นแม่ครัวมันก็อย่างนี้แหละ
ยายมาอยู่บ้านยายไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวแบบ
หึ
หน้าสดตลอดเลยนะคะนี่นะคะแกงปูนะคะ แกงปูอร่อยมันๆนะคะนี่วันนี้นะ ก็เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี กินด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ปรุงไปหลายอย่างแล้วนะคะนี่ มันเหลือง
นี่เด้อคนผักพี่น้อง
ยายตำเองนะคะตำเองนะคะ เดี๋ยวจะเอาคลิปตำมาใส่ด้วยนะคะตอนตำตอนเริ่มต้นตอนแกงนะคะ
น้องเอ้ยทำไมไม่เอาผักลงล่ะ
แล้วก็แต่ยายจะให้ดูคลิปกินต่างหากนะ
เอาผักลงเลย
จะใส่ผักแล้วนะคะ เอฟ ซี
หยิบใส่เด้อ
ไม่หยิบ จะเทเลยเพราะว่าถ้าเราทำสะอาดแล้ว
เทไม่ได้กลัวมีน้ำไง
ไม่มีน้ำ
ย่าอย่าถือให้
ไม่ไม่ถ่ายตอนหยิบ
อืมอืมอ่าอ่าอ่า
สต็อป
เอาลง อืมใส่ผักแล้วจ้า มันจะล้นหรือเปล่าเออเปิดไฟสว่างหน่อยเนาะ ดูด้วยนะเออมันจะล้นนะพี่นะ ครับผม ทำแกงครับ อืม อืม <laughs>
ใส่ผักเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ก็จะปิดฝาไว้นิดหนึ่ง ปูหนึ่งกิโลนะคะนี่
โอ้ยน่ากินมากเลยเนาะ
ปูหนึ่งกิโล กิโลละห้าสิบบาท เพราะว่าถ้าแกงเองทำเองมันจะอร่อยนะคะ แล้วก็เหลืออันนี้ใส่ตอนจบนะคะ ผักชีลาวกับผักอีออมหรือผักขะแยงนั่นแหละ ใส่ตอนจบ กลัวไฟดับรีบทำกับข้าว เดี๋ยวยายจะเปิดให้ดูเด้อพี่น้องบ่ต้องเบิ่งหน้าข่อยเบิ่งแกงเด้อจังแซ่บ
อืม
อุ้ยปูทำกับมือนะคะ นี่นะคะ แกงเองกับมือแล้วก็ตำเองกับมือ เดี๋ยวยายจะไปต่อให้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็คลิปกินยายจะถ่ายคลิปเต็มๆเลยนะคะ อันนี้แกงจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ยายจะไปต่อคลิปตำ แล้วก็จะไปต่อคลิปแกะปู มันมีหลายอย่างล้างปูด้วย โอ้สารพัดกว่าจะได้กิน ว่ามันลำบากขนาดไหนกว่าจะได้แกงหม้อหนึ่งนะคะ ถ้าไปขายก็ไม่คุ้มเลย เอฟ ซี นี่ น่ากินมากหอม
เอาผักอันนี้ใส่ก่อน นี่นี่ผักอันนี้นี่ผักขะแยงใส่ก่อนนะมันจะได้หอมมาก
หอมเลยนี่นะคะ
เออผักขะแยงเอาไม่ไม่ไม่
อันนี้ผักสุดท้ายแล้วนะคะ
ไม่เอาขะแยงขะแยงนี่ ขะแยง
ใส่พร้อมกันเลยเพราะมันเสร็จแล้ว
เอา
นี่นะคะเสร็จแล้ว
มันทำไมจะสุกเร็วเท่
อันสุดท้ายแล้วนะคะนี่ โอ้ยแสบเด้อพี่น้อง
ยังไม่ได้ชิมเลย
มันอร่อยแล้วข่อยหอมเข้าปากเข้าจมูกข่อยดอก มีผักยอมเด้อพี่น้องเลย
อร่อย
ผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยกะคืนหอดบ้านก็มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินแกงปูฝีมือยายสมรเด้อ
เออให้มันเดือดปับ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 เนี่ยติ้วเอ้ย
ชื่อเล่นยายชื่อว่ากระแตเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ฮู้กับเบิ่งซะ ชื่อเล่นยายชื่อว่ากระแต ถ้าอยู่กรุงเทพเขาไม่รู้จักนะถ้าอยู่มหาชัยเขาเรียกแต่กระแต อยู่กรุงเทพเขาไม่เรียก โอ้ยเหลืองอลามพี่น้องเลย
เป็นหยังเป็นหยังดอก มันเป็นหยัง
นี่เด้อพี่น้องเอ้ยเหลืองอลาม ปูเป็นก้อนๆเลยนะคะนี่ถ้าเราตำเองมันจะเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ แสบบอแสบบอ
ยังไม่ได้ชิมเลย
เดี๋ยวยายจะชิมดูเดี๋ยวช้อนมาก่อนนะ เดี๋ยวขอช้อนก่อนหนึ่ง
เอาช้อนกลางมาชิมเลย
เดี๋ยวช้อนก่อนนะ เอฟ ซี
ดูว่าน่ากินมากเลย
เพราะว่ายายจะไปตัดต่อหลายคลิปอยู่ ม
น่ากินัมากๆเลยนะคะ
นกว่าจะได้ขนาดนี้ทำจนเมื่อยเนาะ
เอฟ ซี ยายสมรฝากช่องยายสอนในเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสอนหน่อยเด้อจ้าเด้อไปไหนไม่ได้เลี้ยงหลานจ้า
คาหลานเด้อ กดให้ยายสอนยายกรด้วยนี่ช้อนกลางแล้ว
เออเพราะว่ายายสอนเลี้ยงหลานไปไหนไม่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวยายจะชิมดูแล้วว่าอร่อยหรือยัง
โอ้ยแซ่บ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีหอมบักกะแยง พอแล้ว เพราะว่าจะเอาคลิปกินจะไปต่อกับคลิปพัก
โอ้ยอยากหัวดิ
แซ่บแล้ว
น่ากินมากๆเลยจ้าเดือดพรบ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 พอดีเลย รสชาติกลมกล่อม
โอเค
อร่อย
เยี่ยม
มากเยี่ยมเลย
ฝีมือสมอน Channel
นานๆได้กินทีนะคะพี่น้องจ๋า
สมอน Channel เสียอย่างปูห้าสิบบาท
ทำอะไรก็อร่อยใช่ไหม
ใช่
สมอน Channel สักอย่างทำอะไรก็อร่อยไปหมดพี่น้องจ๋า
ถ้างั้นไม่ใช่สมอน Channel
เออ
ปูยังเป็นตอนเลยเห็นบอล
มาเด้อจ้าแม่ผู้ใหญ่พ่อพ่อผู้ใหญ่อยู่กกอกมากินในยายสมอนเด้อแม่ออบจ๋า
แม่ออบมาเด้อมาเด้อแม่ออบ แกงปูนา
แม่ออบก็เคยบังคลิปได้คลิปยายสอนมาอู้ เอายายสมอนคนไปยายสอนยังไม่ถึงอันนี้เลย เอาเอาช้อนชิมอีกเร็วพี่เร็ว พี่ดูดูไอ้นั่นก่อน
ถูกเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง
ดูพักทองลูกพักทองมันสุกหรือยัง เอาลูกพักทองมาชิมก่อน ตักใส่ช้อนเอาตักใส่ช้อนมา
มันสุกแล้ว
อืม
เอาชิมดู
ไม่ฉันไม่ชิมเดี๋ยวจะถือกล้องอยู่
อืมแซ่บ
อืมอืมก็กำลังกรุบกรุบบ่ นั่น
อร่อย
กำลังกรุบกรุบ มันร้อนแล้วไปชิมทำไมอ่ะไปเคี้ยวทำไมล่ะ
อืม อร่อย
เอาน้ำมันชิมน้ำอีกชิมน้ำอีกเร็ว
มันเหมือนมะเขือเปราะเลย
เออเออเออชิมน้ำมันอีกเออ
มันเหมือนมะเขือเปราะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม แซ่บแห้งเลยนี่แกงปูแบบนี้มันจะแม่นแกงปูเป็นตอนเป็นตอนนี่เห็นบ่มีตอนปูน้ำ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะหักสุขูสุคนสมองสบอนเด้อจ้าเด
เด้อสม้อน Channel เด้อจ้า
อ จ้า อืมอร่อยมากเลยจ้า
อืม
บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ
อืม